โอเค ไม่ไม่เก็บอันนี้ด้วย อันนี้ด้วย <coughs> ไอก่อน <coughs> ไงเสร็จติดคอเยอะจริงๆนะ หนึ่งสองสาม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง IamLemon กันนั่นเองนะครับเย้ เย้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 และในวันนี้นะครับผม เอ่อ เอ่อเรียกว่าอะไรนะ วันนี้นะครับผมนะก็จะมา เขาเรียกว่ามารีวิวบ้านนะครับผมเป็นบ้านลับสุดยอดนะคะมันก็ไม่ได้ลับมากหรอกนะแต่ว่าที่วิที่นาเรียกว่ามันลับเนี่ยเพราะว่า คือมันเพราะว่า ไอ้ตู้เซฟเนี่ยมันลับสุดยอดนะคะก็คือบ้านหลังนี้นั่นเองเนาะ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเขาเรียกว่า ถ้าใครที่รู้แล้วนะคะก็ไม่ต้องบอกก็ไม่ต้องแบบเออมาคอมเมนต์นะว่าฉันรู้แล้วอ่ะไม่ต้องบอกก็อันนี้มันเอาสำเอ้ยอันนี้นำเป็นใน TikTok มาครับนั่นสำหรับคนที่ยังไม่รู้เท่านั้นนะครับผมไม่ใช่ คนที่รู้แล้วก็ไม่ต้องมาดูนะครับเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยเนาะนะ <coughs> มาเดี๋ยวนาจะบอกลักษณะเดี๋ยวนาจะให้ทุกคนเลือกนะ คือบ้านหลังนี้นะครับเป็น เนี่ยบ้านหลังนี้นะครับทุกคนบ้านหลังนี้ ด้านหลังนี้นะที่มันมีเลเซอร์เนี่ย ที่มันมีเลเซอร์อ่าใช่ไหม แต่ก็ให้ทุกคนนะคะลงมาที่บันไดนะคะแบบนี้นะเดี๋ยวก่อนนะทุกคนบันไดไหนจะได้ดู เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเข้ามาให้ลงบันไดนี้เลยเนาะลงไปเลยแล้วจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนนะเลี้ยวมาทางขวาแล้วก็มาเจอห้องนี้นะให้ทุกคนเนี่ยไปที่ริม <coughs> ที่ริมซ้ายสุดแล้วก็กระโดดเข้าไป ถ้ากระโดดเข้าไม่ได้ก็กระโดดเข้าไปอีกครั้งนะคะผมก็มันก็จะเจอกับห้องแบบนี้นะ แต่ที่มันลับลับซับซับซ้อนซ้อนก็คือเอาเดี๋ยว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 คือถ้าใครได้เจอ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 คนที่อยากจะปล้นบ้านหลังนี้นะคะให้ทุกคนเนี่ยเนียนๆหน่อยนะเพราะว่าบ้านหลังนี้มันลับสุดยอดนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน <laughs> ผิดผิดผิด นี่ทางนี้ นี่เห็นไหมทุกคน นี่ ก็เข้าจากทางนี้เลยเนาะแล้วก็จะมี ตู้เซฟนะครับผม ก็ เปิดได้นะทุกคนให้แล้วจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ออกมาได้เหมือนกันนะครับผมก็ให้ออกมาทางริมขวาสุดเนาะ ออกมาทางริมขวาสุดเพราะมันซับซับซ้อนๆอย่างนี้นะจะพาให้เข้ากับให้ออกเลยนะ เอาใหม่นะทุกคนเอาใหม่นะเดี๋ยวนาจะสอนใหม่นะก็ให้ทุกคนนั้นเลือกบ้านหลังนี้อ่ะใช่แล้วก็ให้ทุกคนลงมาทางนี้นะ <coughs> มันจะรับรับเอ้ยมันจะซับซับซ้อนๆนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายนะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยหา เลี้ยวเข้ามาทางขวาได้เลี้ยวหาไอ้ตรงไอ้เนี้ยที่มันมีบันไดนะคะ แล้วก็ให้นะให้ทุกคนลงมาข้างล่างเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวมาทางขวานะคะ จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนนะคะ ไปที่แต่ที่ตรงสุดแล้วก็ริมซ้ายเลยนะคะใหญ่ไอ้เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย อ่าจากนั้นเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะก็แล้วก็ให้ทุกคนเลี้ยวมาทางนี้นะครับ ทางซ้ายเนาะจากนั้นเนี่ยนะก็แล้วก็กระโดดเข้าไปเลยเนาะแล้วให้ทุกคนขึ้นมานะคะที่จริงมันก็เข้าตรงนั้นได้แหละแต่ว่ามันจะดูยากเกินไปนะคะก็ให้ทุกคนอ้อมจากตรงนี้มาเลยนะแล้วก็ให้ทุกคนตรงไปตรงเข้าไปนะคะตรงเข้าไป แล้วก็เข้าไปเลย ถ้าเข้าไม่ได้ก็ลองขยับขยับนิดหน่อยนะครับ ก็จะเข้าได้แล้วนะเห็นไหมทุกคนก็จะเจอเซฟแล้วเนี่ยไม่เซฟที่ไหนอ่าไม่ใช่ดู นี่ทุกคนเซฟสำหรับสุดยอดสำหรับคนที่อยากปล้นหรืออยากได้ได้เซฟดีๆนะคะขอนาวขอแนะนำบ้านหลังนี้เลยเนาะไม่มีใครรู้แน่นอนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทุกคนมีเพื่อนเป็นอังกฤษนะ เบาๆนะคะทุกคนเบาๆ <laughs> เบาๆเบาๆเบาๆอาจจะไม่ให้คนอังกฤษรู้นะ <laughs> เบาๆนะทุกคนเบาๆนะมันแบบเดี๋ยวคนอังกฤษเขาเอาไปเอาไปเอาเอาไปดูกันอันนี้เราก็ได้มาจาก TikTok นะครับผม ใน TikTok มานะ มันรับสุดยอดนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะลองหาทั่วเมืองเลยนะว่าเขามีคนบ้านหลังนี้หรือเปล่านะ โอเคซึ่งยานพาหนะคู่ใจของนา <laughs> สเก็ตบอร์ด <laughs> เราจะลงไปเรื่อยๆเลยเนาะ ซึ่งบ้านแต่ละหลังมันก็มีมันก็มันก็มีตู้เซฟนะคะแต่ ประเด็นคือตู้เซฟมันจะมีบ้านหลังหนึ่งนะคะที่ หาตู้เซฟได้ยากมากเลยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะที่จะหาตู้เซฟได้เนาะ เออช่างมันเถอะเนาะนาวเรียกผิดก็ขออภัย <laughs> รับสุดยอดรับสุดยอด เดี๋ยวนาจะลองหาบ้านหลังนี้ด้านหลังคล้ายๆนะนะครับผม น่าจะเรียกตรงมาอ้านี่ไงนี่ไง เราไม่แน่ใจนะมันมีเลเซอร์หรือเปล่าเราจะลองขึ้นไปนะคะทุกคน ไม่มีเหรอ อือเสียดายจังอยากจะปล้นอะ อะไร เอ๊ะอะไรครับเนี่ย อะไรกันอะไรกันเนี่ย อะไรเจ้าเด็กไหน เก็บตัวต้นไม้ โอเคทุกคน ทีนี้มันโล่งมากนะมันไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะก็เลยลองเลี้ยวมาตรงนี้นะทุกคน มาว่ามันต้องมีแหละสักหลัง สักหลัง มันต้องมีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่บ้านหลังนี้ มันคือบ้านหลังไหนวะอะไรเอาไหน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะ ลองอะไรไอ้หนู ลองขึ้นไปนะคะแบบชัดๆลัด มันก็จะนะครับ แต่ว่าช่างมันเถอะเนาะเพราะเราก็มีทางเข้านะคะ
หวาดเสียวแล้ว
คืออะไรอะไรก็ได้
เนี่ยค่ะ
อะไรของมันเนี้ย
เลย เอาดูภาพ
เฮ้ยอะไรไอ้หนู อะไรเนี่ยไอ้หนูเป็นไรเนี่ยอ๋อเนี่ยบ้านของหนูเหรอ
เนี่ยคุณผู้ชม
เอ๊ะช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
เขาขับมาเร็ว
เออ
แล้วทีนี้พอช่วงเข้าโค้งใช่ไหมก็เลยอาจจะทำให้
สวัสดี
แบบคือตีโค้งกว้างแล้วก็เลี้ยวกินเลนคนอื่นเข้ามาแบบ
สวัสดีพวก
เกิดเหตุนะคะ
ก็ไม่มีอะไรมากในคลิปนี้ ก็มาเปิดหาตู้เซฟนะครับผมไม่มีอะไรมากไม่เป็นไร โอเคนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ผมไม่มีอะไรมากเลยแค่มา ให้ดูตู้เซฟแบบเอ้ยให้มาดูบ้านหลังที่มีบ้านหลังหนึ่งนะคะ ที่มีตู้เซฟลับสุดยอดนะคะนาขอย้ำอีกครั้งนะคะ ถ้าคนที่รู้แล้วเนี่ยไม่ต้องมาไม่ต้องมาบอกนานะคะ ไม่ต้องมากดแย่ให้นาเนาะนาจะบอกสำหรับคนที่รู้รู้นะคะ แต่ถ้าคนไม่ชอบก็กดแย่ให้ก็ได้นะคะ ผมคุณจะกดแย่กดเยี่ยมอะไรพวกนี้คุณจะคอมมงคอมเมนต์ไม่ดีนารับได้ค่ะทุกคน แล้วก็ <coughs> นาขอบอกนะคะ ที่นานาไปเปลี่ยนจากตรงนี้เพราะนาเลือกอวตารค่ะทุกคน <laughs> นาเลือกอวตารเนาะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ เจอกันนะ จุ๊บจุ๊บ
อาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ
สวัสดี